สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงแลงมื้อนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย ยุงคือหลายแท้ <laughs> ย่างเลาะอันทุ่งไฮ่ทุ่งนา ปั่นผ้ายามมื้อแลงพร้อมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ รอบๆ ทุ่งนามื้อนี้ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็ฮ้อนอ้าวอยู่ว่าซั่น ช่วงเช้าเด้ฮ้อนอ้าว แต่ว่าช่วงบ่ายมาบ่ฮ้อนแหมพี่น้องจ๋า มีลม ช่วงเที่ยง ช่วงเลาะเที่ยงเลาะบ่ายมามีลมมีหยังจ้ะ อากาศเย็นอยู่จ้ะ ซักผ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ซักผ้ายามมื้อแลง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทุ่งนายามมื้อแลงค่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ตกค่ำมาแลงมา เสียงกบเสียงเขียด เสียงอันจิโปมจิหล่อฮ้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศดีอยู่จ้ะ ข้าวแปลงนี้เพิ่นก็กำลังออกรวงจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งแปลงทางหน้านู้น ทางหน้านู้นออกรวงเต็มเลยจ้ะ ความเขียวขจีจักหน่อยก็สิเป็นเหลืองเต็มไปเบิดอะพี่น้อง มองไปทางไหนก็สิข้าวเหลืองเต็มท้องไฮ่ท้องนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเบิด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งกัน โอ้ย อีหยังเนาะ แปลงข้าวทางหน้าจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ นี่บรรยากาศยามมื้อแลง อู้ย ท้องฟ้าไหมพี่น้อง ท้องฟ้าคือเป็นสีชมพูอมส้มอมแดงไปจั่งซั้น คืองามแท้พี่น้อง เห็นบ่จ้า ท้องฟ้างามเด้พี่น้องมื้อนี้ แต่ละมื้อท้องฟ้าก็บ่คือกันเด้จ้ะ นี่บรรยากาศยามมื้อแลง เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาไป พอดีซักผ้าอยู่เนาะพี่น้อง ซักยามค่ำพร้อม นี่จ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลง ท้องไร่ท้องนาจ้า เอา อันนี้ก็ว่าจะไปไสพี่น้องก็ไปนำ นี่พี่น้อง ข้าวแปลงนี่พี่น้องเพิ่นออกรวงไปเบิดแล้วจ้ะ เริ่มออกรวงไปแล้วเด้พี่น้องจ้า เริ่มออกรวงขาวกลากไปแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย แม่นเบิดเลยนะจ้ะ โอ้ย ข้าวเพิ่น ทางนี้เพิ่นหว่านก่อน ทางอันฝั่งของเตยเนาะพี่น้อง ออกรวงก่อนจ้ะ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงน่าอยู่เด้พี่น้องจ้า ไฟเหลี่ยมยาบๆ อยู่นั่น นั่นถนนสี่เลนเด้อจ้ะ อันนั้นน่ะถนนสี่เลนเด้อจ้ะ โอ้ ข้าว ห่วย เสียงกบติ ฮะ เสียงกบเสียงหยัง คือโดดน้ำแฮงแท้ล่ะพี่น้อง เสียงกบแท้ๆ โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สดชื่น เตยมักจังซี่แหละพี่น้องจ๋า หน้าฝนมันก็ดีอย่างหนึ่ง คือต้นไม้มันเขียวชอุ่ม แต่ว่ามันไปไสมาไสยากลำบาก คันว่าหน้าฝนพี่น้อง ยากแน่ มันจืดมันแฉะพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ไปไสมาไสก็ยากคือว่าหน้าฝน เพราะว่าหน้านี่พี่น้อง หน้าหนาวนี่เด้อ เตยมักหลาย นำทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศมันดีจ้ะ นอนก็แซ่บ นอนก็สบายพร้อมหน้าหนาว <laughs> เนาะพี่น้อง เอ้า มาแต่ไสคะ นั่น มาแต่ไสลูก แล่นเล่นไปฮอดไส ผู้ใดมักหน้าหนาวคือเตยแน่นอพี่น้อง นี่ก็สิเป็นร้านกาแฟน้อยเตย ฮะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็เสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป พู้น โอ้ ไฟแดงๆ พู้น แม่นนั่นห้องน้ำเตยเด้อพี่น้องว่า หม่องเตยซักผ้าพุ้นละ พาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ท้องฟ้าแต่ละมื้อบ่คือกัน ธรรมชาติสร้างสรรค์สีสันสวยงามจ้ะพี่น้อง สีสันที่ธรรมชาติสร้างขึ้น งามเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็น <laughs> ปีใหม่หน้าหนาวยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง ผ่านไปผ่านมา คันเมื่อยรถเมื่อยลาเมื่อยดากเมื่อยก้น แวะเข้ามาที่สวนเด้อพี่น้องเด้อ แวะเข้ามาทุ่งนาคำมอดพี้ละ เข้ามาได้ง่ายอยู่จ้า หน้าฝน หน้าแล้ง บ่แม่นหน้าฝน ถ้าหน้าฝนนี่ โอ้ย นำหมู่นี้เละเบิดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้เละเบิดจ้ะ ถ้าหน้าฮ้อนหน้าหนาว เข้าง่ายออกง่ายอยู่จ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า แวะเข้ามาลานวิ่งว่าวพี้ละพี่น้องเอ้ย แวะกินน้ำกินท่าก่อน จั่งค่อยเดินทางต่อ สำหรับผู้ผ่านไปผ่านมาเนาะพี่น้อง นี่ก็ใต้ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงก็สูงเซาฮ่มได้แล้วจ้ะ ส้นฮ่มได้แล้ว พี่มอดตัดกิ่งออกอะ อยู่ใต้ฮ่มได้แล้วจ้ะ แต่ว่าเอาเสื้อเห็ดมาหว่านไว้นำหมู่นี้ติ บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่เนาะพี่น้อง นะคะ แสงตะวัน แสงตะวัน แสงตะเว็น <laughs> หรือแสงพระอาทิตย์ เริ่มหายไปแล้วค่ะ จากท้องฟ้า จากภูเขา แสงเริ่มหายไปแล้ว ความสวยงามก็เริ่มหายไปนำจ้ะ ความมืดเข้ามาทุกเวลาละ เริ่มมืดเริ่มค่ำไปแล้วพี่น้อง ผู้ใดเดินทางกลางค่ำกลางคืนขอให้ตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางไปไสมาไสก็ได้ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังบ่ประมาทเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมนั่นละ คนนอนไฮ่นอนนา เอาแต่บรรยากาศกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า กับแสงพระอาทิตย์สวยงาม ธรรมชาติสร้างสรรค์ ขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนจ้า ที่สนับสนุนสินค้าส้มวัวคำมอสเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า